ดูความเห็นคำอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมกรณีที่สปก.เนี่ยเขาไปรังวัดที่ดินแล้วทีนี้ไปปักหมุดรังวัดที่ดินเนี่ยล้ำเข้าไปในที่อุทยานเขาใหญ่วันนี้มีคุณปลอดประสพที่ออกมาโพสต์อธิบายในเรื่องนี้เพราะว่าคุณปลอดประสพเนี่ยแกเคยเป็นทั้งอธิบดีกรมอุทยาน
ค่ะ
และเคยเป็นเลขาธิการของสปก.ด้วยนะฮะก็น่าจะอธิบายปรากฏการณ์ตรงนี้ได้ชัดเจนนะครับโดยคุณปลอดประสพสุรัสวดีประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินและสิ่งแวดล้อมพรรคเพื่อไทย โพสต์ เฟซบุ๊ก กรณีนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะคือใจความที่คุณปลอดประสพโพสต์เนี่ย ค่อนข้างที่จะยาวที่แกเขียนเอาไว้เนี่ยนะฮะทางทีมข่าวก็ขอตัดบางช่วงบางตอนเพื่อให้อธิบายเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ท่านก็บอกว่าในฐานะเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีกรมอุทยานและเลขาธิการสปก.รวมทั้งยังพัฒนาเขาใหญ่และแบ่งเขตด้วยถนนดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ข้อความบางส่วนเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าแต่เดิมครับการประกาศที่สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จะมีพระราชกฤษฎีกาเป็นรายแปลงแต่มาภายหลังครับซึ่งรวมถึงกรณีเขาใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณวังน้ำเขียวจะใช้วิธีการประกาศทั้งอำเภอหรือหลายอำเภอดังนั้นจึงต้องมีการสำรวจร่วมกันครับระหว่างกรมป่าไม้กรมอุทยานกับสปก.เสียก่อนจึงจะออกสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ใครได้นะครับและการปักหมุดแสดงเขตสปก.ในเขตป่าไม้โดยถ้าไม่หารือกันก่อนอันเนี้ยทำไม่ได้นะครับ ซึ่งกรณีนี้ครับได้ทำแนวเขตเป็นถนนให้แล้วนะครับหมุดสปก.เนี่ยข้ามไปได้อย่างไรนอกจากนี้ยังมีข้อตกลงกันอยู่ว่าหากยังเป็นป่าไม้อยู่นะครับทางสปก.ต้องคืนที่ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นป่าไม้เนี่ยให้กรมป่าไม้ซึ่งในสมัยตนก็ทำแบบนี้ไว้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับแต่พวกคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้ เรื่องนี้ครับเด็กช่างรังวัดนิติกรและสปก.พื้นที่ทำโดยพลการและคนได้สปก.สี่ศูนย์หนึ่งใบก็ดูแปลกๆมีซ้ำกันส่วนคนที่ทำถูกต้องคือนายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติและนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยาน ที่ยืนเคียงข้างลูกน้องและเรื่องนี้ถ้าสอบกันไปอาจจะมีคนผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานปลอมแปลงเอกสารทางราชการรังวัดที่ดินทำให้รัฐเสียหายซึ่งก็เคยมีกรณีมาแล้ว นะฮะทางใต้ถึงขั้นไล่ออกกันเลย ส่วนฝ่ายการเมืองก็อย่ายุ่งหากยุ่งไปแล้วก็ให้ถอยเสียเพราะว่าอาจจะเจ็บตัวได้นี่ จากคนที่เคยมีประสบการณ์ทั้งอยู่เป็นผู้บริหารเป็นอธิบดีนะฮะทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานแล้วก็เลขาธิการสปก.ด้วยนะอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจชัดเจนนะครับถึงปรากฏการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นตรงนี้
ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีพิพาทกันเรื่องหลักหมุดนิรนามสปก.รุกเข้าไปในอุทยานเขาใหญ่บริเวณบ้านเหวปากลั่งนะฮะหมู่ที่สิบตำบลหมูสีที่ปากช่องโคราชก็เลยมีข้อถกเถียงกันระหว่างกรมอุทยานกับสปก.นะครับจนกระทั่งเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณธรรมนัสนะฮะแกก็ลงพื้นที่แล้วก็สั่งให้ตั้งกรรมการชุดใหญ่ร่วมกันสองกระทรวงมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานขณะที่การตรวจสอบจากกรมแผนที่ทหารเนี่ยที่ใช้แผนที่หนึ่งต่อ สี่พัน ของโครงการวันแมปเข้าไปตรวจสอบที่ดินคาดว่ากรรมการชุดนี้นะฮะเขาจะได้ข้อสรุปภายในสองสัปดาห์นี้ครับซึ่งนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานคือได้สั่งการให้สแกนหลักหมุดสปก.ที่อาจจะไปปักอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในจุดอื่นๆด้วยครับรวมถึงพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศด้วยครับ ท่านผู้ชมฮะสำหรับข้อพิพาทหมุดสปก.ที่มีการจับกุมกันไป คือเมื่อวันที่หกมกราคมเนี่ยตอนนั้นก็มีไปรอบหนึ่งนะครับเนื้อที่ตอนนั้นเนี่ยสามไร่ซึ่งไปตรวจพบหมุดสปก.เจ็ดหมุดแล้วก็มีการรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะครับขณะที่ยังพบรอบๆพื้นที่จุดนี้ก็มีหลักหมุดสปก.นิรนามอีกสี่สิบเอ็ดจุดรวมแล้วเนี่ยอีกเจ็ดสิบสองไร่เพราะนั้นก็เลยต้องมีคำสั่ง นะฮะให้ในหลายๆพื้นที่เนี่ยไปตรวจสอบดูว่ามันจะมีหมุดอะไรแบบนี้ปักเข้าไปอีกหรือเปล่าเพราะพอมีหมุดแบบนั้นปักเข้าไปและเป็นที่สปก.เนี่ยนะฮะเป็นหมุดของสปก.ไปปักเนี่ยมันหมายความว่าเดี๋ยวจะมีการออกโฉนดนะฮะที่เป็นสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งและคนที่ได้ไปก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ